วันนี้จะพามาเปรียบเทียบนะครับ ฟังก์ชันวัดค่าโอห์มนะครับ ของมิเตอร์ฟลุคทั้งสองตัว ทางด้านซ้าย Fluke สองแปดเก้า นะครับ ที่มีฟังก์ชัน Low Ohm อ่าทางด้านขวา Fluke แปดเจ็ด บี อ่าก็คือฟังก์ชันวัดโอห์มปกตินะครับ ทั้งสองตัวนี้ก็คือวัดความต้านทานที่เดียวกันนะครับอ่าอันนี้คือเอามาทดสอบความต่อเนื่องของกาวของตู้ใบนี้นะครับอ่าก็ ข้อดีของตัวนี้มีฟังก์ชัน Low Ohm ฟังก์ชัน Low Ohm นี่ก็จะ gen กระแสวัดค่าความต้านทานออกมานี่ก็ประมาณสัก สิบ มิลลิแอมป์นะครับอ่าถึงทำให้วัดค่าความต้านทานต่ำๆเนี่ยได้นะครับ แล้วก็มีจุดทศนิยมมาให้ สามตำแหน่ง ส่วนตัวนี้อ่าวัดโอห์มก็ gen กระแสมาที่อยู่ประมาณสัก หนึ่ง มิลลิแอมป์อ่าค่าความต้านทานก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดสอง โอห์ม ส่วนตัวนี้อ่าเห็นไหมครับ ศูนย์จุดแปดหก โอห์มอืมถือว่าก็ละเอียดพอสมควรนะครับ กับฟังก์ชัน Low Ohm ของ Fluke สองแปดเก้า นะครับ